สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เนื้อย่างพี่น้องจ้าจิ้มจุ่มหมูย่างก็ว่ากันไปเนาะจ้าอันนี้ย่างไว้แล้ว ย่างไว้แล้วส่วนหนึ่ง มันสิได้กินเลยนะจ้ะแล้วก็มีแบบหม้อพร้อมหมูจุ่ม กินแบบซดน้ำแก้เลี่ยนนะ เอ้าอีแม่ <laughs> หมูท่านตายเลยเนาะ เท่า
อืม
หมูท่านตายหมูกระโดดออกนอกหม้อแล้ว
อันนี้เป็น
มีปลาดอลลี่พี่น้องมีหมูหมัก มีหมูสไลด์ จัดเลยเพราะว่าแอ๋วย่างไว้ส่วนหนึ่งแล้ว มันจะได้กินเลยพี่น้อง ย่างไปนำกินไปนำเนาะพี่น้องมันจังได้อรรถรส แซ่บ ผักแกล้มเฮา ซดน้ำก่อน
แซ่บ
มาค่ะมา ปลาดอลลี่พี่น้อง แซ่บจ้ะ ปลาดอลลี่
มีอันเดียว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแย่งกิน
แซ่บนะ
อุ้ยดาดมือ แซ่บแซ่บ
เอาบ่คำนี้
หาแนวมานั่งกัน
ไป เก้าอี้อยู่ข้างนอกมั้ง มันว่าบ่กินน้ำเนาะย่านอิ่ม วุ้นเส้น
เป็นอะไร
ผ่าห้องเดียวเถอะ มาเลยพี่น้อง อาสิหยิบยากจักหน่อยเพราะว่า มันหลายอย่าง เห็ดเข็มทอง
มาถึงแล้วซดน้ำมันร้อน
มือจับบดอ่ะ หอนติล่ะ
หืม
คันส่งกินยากอะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แนวบ่ค่อยถนัดปานใด
มือแม่เลย
มีพี่น้องหลายคนเพิ่นก็ขอมาก็เลยเอาจัดให้
มาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแจงๆสลัวสลัวเนี่ยจังหน่อย
ตกลงแจ้งได้สลัว
แจงแบบสลัว
เห็ดเข็มทองแซ่บอยู่นะ
กรอบ
คล้ายๆเบคอนนะ
พยายามกินไปกินหมูกระทะนี่ที่แรกก็ สุกแหน่บ่สุกแหน่จะกินกินไปกินมาเริ่มอิ่ม สุกจนไหม
พยายามกินของเขามันเบิดติ เดี๋ยวมันถึกปรับติบุฟเฟ่ต์ติ
จวดแห้งพี่น้องมาได้ครับผมแซ่บๆน้ำกัน ให้จำน้ำแน่ว่ะ มักแย่งด้วยพี่น้อง แซ่บ
เสียงหมอมันดัง
เดี๋ยวเจ้าสิบ่มีหมู่กินเขาเลย นั่งกินเป็นหมู่
จ้า ดีแล้ว ถึงคนเดียวมาแซ่บดอกหมูกระทะ เอาเส้นมาใช่ไหม
หืม
เอาเส้นมา
เอาอยู่ มาเลย
สดน้ำแล้วแซ่บนะ
มักซดน้ำ
ไอ้กินแต่ย่างแล้วมันเลี่ยนพี่น้อง
ซดน้ำแล้วมีแห้ง
มันมีแนวแกมจ้ะ
แซ่บแน่
ลืมซื้อแนวแกมมาให้นะ <laughs> ดีป่ะ
ชอบมา
นั่นกลมหนึ่ง
น้ำปลา
ตั้งแต่ปีที่แล้วยังอยู่คือเรา ปิดหมอนะ
หมุนทางไหนทางไหนบ่ มาบ่ เออเพิ่นลงสอนเลยนี่ แม่นบ่
ตักน้ำจิ้มมาสิเนาะ
มา อย่าใส่ศอกกันเด้อล่ะ พี่น้อง
กินไปย่างไป อาจสิเสียงหมอดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ
มีแห้งท้องไหม เมียมันมากินแห้งๆอยู่แล้วครับผมมันมักแนวมีน้ำ คักเลยไป อันนี้สุกแล้วบ่เฮ็ดนี่ สุกบ่สุกก็กินคือเก่าเลยเนาะ
ในห้องอือใส่กันอยู่
เนี่ยหอยมันบัง ลูกทุ่งลูกทุ่งเอาซ้อนสดเอาเลย แซ่บเนื้อปลา
โอ้ย
แซ่บมือบ่
ว้าย
เอาอย่าง
แม่ห้อง
ในห้องมันรุดบ่
มันไปใส่บุ มากินยากแต่วะ
เอาแนวขีดเสร็จนะ นี่พี่น้อง ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่น้องถึงบ่ค่อยอยากกินหมูกระทะโซ่ปานใด กินยาก
กินลำบากแน่
จักสิหยิบจักสิคีบจักสิจั่งใดแน่ เปิดหม้อเปิดหม้อ
เป็นมาบ่
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเอา เปิดตลอด
เปิดอะไรเสียงดังคักเนี่ย
เปิดตลอดมันบ่ได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงสมอง
บ่มันนั่งอยู่
กรอบดีอะมันเบคอนเลย
ส่วนมาก
แบบ
ขอเนื้อปลานะครับ ไปร้านเพิ่นคือกันเด้อพี่น้องปลาเนี่ยขาดบ่ได้
มันกินง่าย
<laughs> มักกิน ปลาอย่างไหนคือบ่มีกัง
ปลาดอลลี่ อหย่างข้าวอหย่าง
ลืมข้าว
เนี่ย ธรรมศาสตร์แห้งปกติกินเองก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
<laughs> กินเป็นตัวเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นบานๆนะ ต้องหมอยางหมอยางทานเนาะมันสิหอมป่ะ
เออ นั่นไง ไว้กลับบ้านครับมันจะได้บรรยากาศไป
กินบ่เบิดได้เลยพี่น้องหลายแห้ง
จวดจวด น้ำจิ้มเบิดบ่
เนื้อปลาแซ่บเดียว หมูกับมันเดียว
ไปดังไกล โอ้ยผู้ใดสิมา
บอมพริกให้
วะ
ยานบ่สุก
อยู่นำกันสองคนก็แย่งกันนะพี่น้อง
บ่ได้แย่ง
ผมนี่แหละแย่ง ไม่ได้แย่ง พริกให้ผัวป่ะ
อาจสิโดนแน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ
ไปซื้อของลืมกวง ไปซื้อของตั้งแต่ สุดท้ายมาได้อยู่ไส
ไปซื้อของแมคโครมาเฮ็ดพี่น้องสุดท้ายก็มันบ่แล้วตลาดคือเก่าแหละ
กินไปเจ้า เดี๋ยวพลิกให้
อ๋อค่ะ
จัดไป
เขาหนีบออก
หืม
คีบหนีบออกมันไง
นี่ป่ะบ่
อืม
บ่เอาเบิดเลยบ่ เนี่ย
อืมเอาเลยมันกินได้ นี่ตอนนี้นะ มาเด้อพี่น้อง
กินได้ป่ะ
เนี่ยโพด
เนี่ยโพดบ่
ส่วนกันเอ้า ตึ้ง อืม นุ่ม
เต็มปากเต็มคำครับ
ลองปิ้งมันก็ผักอันนี้
มันเนียนๆเลยครับ
หืม
สุดยอดเลย
สุดได้แล้ว
หืม สิเร่งบ่ เอ้า สุกบ่สุกก็กินคือเก่า อยู่หม้อง ไปร่วมกันคือเก่าน่ะ แต่เนื้อก็ยังกินดิบอยู่
ก็ว่าไปเออ
เอาพี่น้อง
คีบเส้นให้ดิ
ฮะ จานมากครับ
โอเค
เอาอีก
พอ อิ่ม
อิ่มเส้นบ่
เบิ่งดิ กินนี่ว่าหั่นเครื่องอยู่ แต่ไปกินหมูกระทะคือสิบ่คุ้มดอกเฮา
แต่เก่าเจ้าไปกินหมูกระทะนั่งกิน
มันหลากหลายไง
พี่น้อง คำนี้ <laughs> ว่าสิซื้อไปใกล้ๆ เริ่มฮ้อนลวกแกง
อืม ก็ดีนะหมอนี่
อืม
กินเบิดหม้อเฮา
อืมเป็นไง อืม
ต้มใส่ให้จั่งสิสด
อืมนั่นล่ะจั่งแซ่บ
เหรอมักย่างเหรอ
เออมักย่าง ย่างก็แซ่บแซ่บเบิดล่ะวะ อืม
อีกจักคำก่อนพี่น้องจ้ะ ไปหมอไปหมอ พอละเฮา
มันไปทางไหนทางนี้บ่ สุดบ่
สุดเลย
สุดแล้ว ยังแม่นปิดแต่มันเปิดได้สุดเท่าใด อืมเนื้อ
ว้าย
มันหยัง <laughs>
ลวกปากคำสุดท้าย กินบ่เบิด
กินบ่เป่าหรือมัน
ผักตัว
ว้า ครับ
อีกบ่
พอแล้วพอแล้ว พอดีพอดี
โอ้ยสุดยอด
กินซ้ำอิ่ม เอาพี่น้อง
กินคำสองคำมาสั่นแล้วว่ะ
เออลืมข้าว
<laughs> เอาจะรีบ เอาสำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมากินหมูกระทะหมูจุ่มพี่น้องจ้า หมูสไลด์มันๆเนาะจ้ะแล้วก็ซดน้ำร้อนๆซดน้ำซุปโอ้เข้ากันคักขนาดพี่น้องโดนๆพาพี่น้องมากินจังซี่เนาะจ้ะ พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ขอมาหลายเอาสำหรับมื้อนี้ก็ อีกจักคำ <laughs> เฮาสองคนก็ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วนะจ๊ะไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ